สวัสดีครับ พบกับผมนัทจากร้านเมืองชลยูสคาร์นะครับผมวันนี้ผมมีรถในกลุ่มของ สี่ segment มาแนะนำให้ท่านท่านได้เลือกชมกันนะครับ เป็นรถที่คุ้มค่าประหยัดน้ำมัน แถมคุ้มราคาอีกต่างหากนะครับผม สำหรับท่านที่มองหารถนะครับที่เหมาะกับการใช้งานที่ขับในเมืองได้ ขับทางไกลได้ โดยเฉพาะพวกเซลล์เนี่ยขายขายของเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันอะไรหาง่ายมาก มาดูกันที่คันนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก ครับ เป็นตัว G ด้วย ซึ่งเป็นตัวท็อปของ segment ตัวนี้เลยครับ มาดูกันครับที่เมเนเชงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับหนึ่งก็คือกระจังหน้านะครับที่ดูเรียวขึ้นแต่ว่า ยังมีโลโก้ของ Toyota ครับและที่สำคัญก็คือมีไฟ Daylight นะครับ แต่ว่าเราตัดไฟตัดหมอกออกไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับผมมาด้วย multi-chrome นะครับหลอดไฟเป็นแนว ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม มาดูที่หู หูกระจกข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวครับผม มีไฟเลี้ยวเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในการขับมีระบบ Aerodynamic เพื่อลดเสียงรบกวนในเวลาขับรถไปเนาะมันจะมีเสียงที่แบบเสียงดังๆตัวนี้ครับ เป็นตัวทำให้เสียงลมมันเบาเบาลงไปนะครับ แล้วก็มาดูต่อที่ด้านข้างดีกว่าเนาะอันนี้ให้ความรู้สึกแนวกึ่งสปอร์ตเลยเพราะว่าเขาเอาโครเมียมเนาะมาตัด มันจะได้ความรู้สึกแบบสปอร์ตดีครับ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญมาด้วยพวงมาลัยอัจฉริยะเลยดีกว่าเราสามารถ กดล็อกกดปิดเปิดได้จากตรงนี้เลยอ่ะอันนี้ล็อก ถ้าล็อกปุ๊บ มันจะหุบเข้าไปนะครับผม แล้วถ้าเปิดก็ปุ๊บ สังเกตจากหูได้นะครับสำหรับรุ่นนี้อชอบมากเลยสำหรับฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้ทำให้เรารู้ว่ารถเราล็อกหรือเปล่า ครับผมมาดูที่แม็กดีกว่า แม็กมาด้วย โคมสลับสีดำนะครับผมสวยงามครับซึ่ง เปลี่ยนจากเดิมมากเลย เพราะว่าเดิมมันจะดีไซน์แม็กของ Toyota ค่อนข้างจะทื่อๆต้องบอกว่าเออดีไซน์ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้น สู้คู่แข่งได้อย่างสบายเลยมากับแม็กขอบ สิบหก นะครับแต่ยางที่เราให้ไปอ่ะเป็นยางของโยโกฮาม่าเลยซึ่งโอ้โหขึ้นชื่อเรื่อง เรื่องความนุ่มนวลและเกาะถนนอยู่แล้วสำหรับยางโยโกฮาม่านะครับผมเป็นยางปี สิบเก้า นะครับผมดอกยังอยู่เต็มครบหมดทุกอย่างนะครับผม ต่อไปเราจะมาเปิดดูที่ห้องเครื่องเนาะที่สำคัญเลยเวลาสังเกตซื้อรถมือสองอะสำคัญเรื่องห้องเครื่องเลย อ่ามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การสังเกตห้องเครื่องดูง่ายๆเลยดูรอยน้ำมันเนาะว่ามีรอยน้ำมันรั่วตามซีลรถหรือเปล่าซึ่งคันนี้ทำได้ดีมากคือไม่มีเลยแล้วก็เสียงความถี่เวลาเราสตาร์ทเครื่องอะความถี่จะคงที่นั่นคือเครื่องเดินแบบไม่มีสะดุดเลยนะครับผมแล้วก็มาสังเกตหัวน็อตซึ่งหัวน็อตไม่มีขยับเลยสำหรับคันนี้ปลอดภัยแน่นอนครับผมมาอีกจุดหนึ่งเวลาซื้อรถมือสองต้องดูที่แบตเตอรี่ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างสีแดงสีขาวหรือว่าสีอันนี้เป็นสีเขียวบางอันก็เป็นสีฟ้าคือทำงานได้ปกติโอ้เครื่องยนต์นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ ซึ่ง ใช้งานได้ดีมากสำหรับตัวนี้เนาะเป็นเครื่องพันพันหกจริงแต่ว่าอัตราเร่งทำได้ดีกว่ารถรุ่นน้องอย่าง Vios ซึ่ง Vios เป็นเครื่องพันห้านี้เป็นเครื่องพันหกเพิ่มมาหน่อยแต่แรงม้าเขาสูงกว่านะครับผม มาดูไฟท้ายกันนะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างในเมเน่เชิงปีสิบเจ็ดนี้นะครับผมมีการตัดนะครับเอาโครเมียมมาตัดระหว่างสีแดงกับสีขาวนะครับไฟท้ายเพื่อความโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตขึ้นเลยนะครับผมส่วนระบบเปิดท้ายก็ ง่ายๆครับผม ห้องโดยสารที่กว้างขึ้นแล้วก็มีล้ออะไหล่มาให้ครบนะครับผม ยาแนวเหมือนเดิมทุกอย่างมีแม่แรงครบครับสำหรับเปลี่ยนเปลี่ยนล้อถ้าเกิด ยางแตกอะไรขึ้นมานะครับปลอดภัยมากยาแนวเหมือนเดิมทุกอย่างครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ บอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นมาเลยนะครับผม ต่อไปเราจะไปลองทดลองขับขี่ไม่ว่าระบบเกียร์ช่วงล่างหรือการเบรกนะครับผมไป เราจะมาลองดูนะครับสำหรับเกียร์ที่ Toyota ให้มาคือ ซี วี ไอ ที เจ็ด Speed เลยนะครับผมว่านุ่มนวลขนาดไหน ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยทำได้ดีต้องบอกว่าเนี้ยเราเข้ามาในที่ทุรกันดารคือเรียกว่าขรุขระเลยดีกว่า ครับก็ยังนุ่มอยู่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากเลยเอาบอกจริงๆเลย แล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ของเขาต้องบอกว่ามัน smooth smooth เลย Amazing มากการเปลี่ยนเกียร์ถ้าเป็นแบรนด์อื่นต้องบอกว่าช่วงช่วงล่างเวลาเขาโค้งว้าวมากแต่อันนี้ต้องบอกว่าการเปลี่ยนเกียร์แม่งแบบว้าวมาก ไม่รู้สึกอะไรเลยครับไม่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนเกียร์เลย ครับ สำหรับเครื่องเสียงที่ให้มานะ ผมว่ามันโอเคแล้วล่ะ สามารถเล่นแผ่น เอ็ม พี สาม ได้ สามารถเล่นแผ่น Master ไฟ Wave ได้ เสียงที่ออกมาค่อนข้างจะธรรมชาติมาก แถมลำโพงมาด้วย หก ตำแหน่งเลยทีเดียว มีตำแหน่งแหลมเพิ่มเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ คือตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยชอบตรงที่มันมีแค่สี่ตำแหน่งเนาะมันแต่ตอนนี้พอเพิ่มเป็นหกผมรู้สึกว่าเสียงมันสมบูรณ์ขึ้น แต่อาจจะไม่ถึงขั้นว่าเสียงแบบ ลึกๆอะไรเหมือนบางแบรนด์เนาะที่มันเอาเครื่องเสียงชั้นนำมาลงเลย แต่ที่ให้มาเนี่ยครบครันละ แถมสามารถเล่นเพลงผ่าน ยู เอส บี ได้ด้วยเนาะ และที่สำคัญที่ชาร์จสำหรับสาวกที่มีพวกโทรศัพท์หลายๆเครื่อง มีที่ชาร์จข้างหลังให้อีกสองตัวเลยทีเดียวนะ ต้องบอกเลยคุ้มมากเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อที่ชาร์จอะไรมาพงมาเพิ่มแล้วมีหมดแล้วที่ชาร์จ แถมอันนี้ ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาสูบบุหรี่กันหรือเปล่า <laughs> เสียบที่สูบบุหรี่ได้ด้วยอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะมาพูดกันต่อนะครับ จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยอมรับเขาเลยเรื่องระบบเบรก ระบบเบรกที่ให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อสำหรับตัว G เนาะเบรกได้ได้ระยะสั้นคือทำได้ดีที่สุดใน segment นี้เลยนะ คือถ้าระยะเบรกสั้นเท่าไหร่นะความปลอดภัยเรายิ่งดีเท่านั้นนะ สมมุติมีอะไรมาตัดหน้าเราเราเบรกปุ๊บมันหยุดเลยแรงเฉื่อยมันน้อย เพราะว่ามันมีการกระจายน้ำหนักของแรงเบรกแถมเสริม เสริมแรงเบรกด้วยระบบระบบบาร์ด้วยนะมันทำให้เรา เบรกได้เร็วขึ้น โอ้โห ความปลอดภัยมาสูงมาก แล้วก็ที่สำคัญนะ แอร์แบ็กมาเจ็ดลูกเลยทีเดียวครับผมปลอดภัยมาก และที่สำคัญเลยนะครับ ร้านเรามีการตรวจสอบจากบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว จึงมั่นใจได้ว่ารถทุกคันที่อยู่ในร้านเราไม่มีอุบัติเหตุ หรือว่าน้ำท่วมเฉี่ยวชนต่างๆเลย แถม เป็นสภาพที่พร้อมใช้งานเลย แถมมีการดูแลเครื่องเกียร์จากร้านโดยตรงเลยนะครับ อีก หนึ่ง ปีเต็มซึ่งเข้าศูนย์ได้เลยนะครับผม ส่วนราคารถคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official อ่าหรือ Facebook ครับ รวมไปถึงเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ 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 สอง หก นะครับผมติดต่อได้ตลอดเวลาเลยสำหรับเราเมืองชลยูสคาร์ครับผม